สวัสดี นี่คือช่อง Pigkaploy เดินหิมาลัยช่วงหน้าหนาว ใครเขาทำกันวะ ฟืบฟืบฟืบขึ้นไป สามพันเก้า เหนื่อยมากเลยอะ พกธงมนตรามาขนาดนี้ ต้องไปต่อฮะ หนาวมาก ในความสูงกว่า สามพันหก ตอนนี้อยู่ท่ามกลางหิมาลัยในชุดชาวทิเบต ตาชิเดลี อามิลากาซา คนที่แม่งอยู่ประเทศที่ร้อนโคตรๆมาเจออากาศที่หนาวโคตรๆ สวัสดีกาฐมาณฑุ เรามาซื้อธงมนตราไปผูกบนหิมาลัยนะ เดี๋ยวจะไปพิชิตยอดแล้วก็จะไปผูกให้ได้ ต้องไปให้ถึง ซื้อธงมาแล้ว ตอนนี้เราก็เริ่มออกเดินแล้วนะ สวัสดีค่ะ
Namaste.
นมัสเต หิมะแรกในรอบสองปีนะฮะ เรามีสิทธิ์ยังจะขึ้นยอดได้อยู่ใช่ไหมคะ อืมอุตส่าห์มาอยากไปให้ถึงยอดอ่ะ <laughs>
Not in blood, bro.
What?
Yes, yes. Giving up is not in blood. Never give up.
และนี่ก็คือโค้งสุดท้ายที่เราจะขึ้นไปพิชิตบนนั้น Oh my god.